สำบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เราจะมา รีวิวนี่ครับ เจ้าเมท alfa นี่ครับสภาพ อย่างที่เห็นนี่ครับพี่น้อง อันนี้ผมไป ซื้อมา จากร้านขายของเก่า1,000ครับเนี่ย สภาพนี่แหละพี่น้อง 1,000เพราะว่ามันจอดมาหลายปีน่ะมัน ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าเห็นใช้อยู่แต่ก็ได้คันใหม่แล้ว ก็เลยไม่ได้ใช้ครับก็เลยจอด จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ไปลื้อมาจากเล้าไก่ครับนี่ <laughs> นี่ครับหลักฐาน ขี้ไก่ <laughs> นี่สภาพนี้พี่น้อง ว่า1,000นี่พอซื้อไหมนี่ เพราะว่า ผมไป ซื้อมาเนาะ ไม่ได้ซื้อหรอกคือแบบไม่ได้ไปซื้อมาหรอกคือเขาจะมาจะขายให้อ่ะ ผมก็เลยอ่ะไปดูอ่ะ เริ่มดูสภาพนี้ก็มันก็โอเคผมว่านะ นี่ทั้งโช้คทั้งอะไรเดิมหมดทุกอย่างเลยครับเนี่ย เดิมเลยนี่ กระจกมองข้างนี่ กระจกมองข้างยังแบบ ตายามาฮ่าอยู่เลยยี่ห้อยามาฮ่าเลยเนี่ย แบบเดิมๆมากนะพี่น้อง1,000ครับเนี่ยสภาพ 1,000คันนี้นะ ยาง ก็ ใช้ได้อยู่นะผมว่า ลายยังไม่สึกแต่ว่าปีมันอาจ จะแตกเหิบนะพี่น้อง นี่ครับสภาพนี้1,000ครับผมเนี่ย พอซื้อไหมพี่น้อง แต่ว่าไม่รู้จะซ่อมหมดเยอะหรือเปล่านะนี่ครับดูใต้เบาะ นี่ ใต้เบาะสภาพ ผ่านศึกสงครามมา <coughs> รถก็ผมว่าน่าจะ20 กว่า 30 ปีแล้วเนาะ30 ปีแล้วมั้งนี่ เมท alfa เนี่ย แต่ผมเช็คดูไอ้โช้คหน้าโช้คหลังมันก็ นิ่มอยู่นะพี่น้องไม่ต้องเปลี่ยนมั้งโช้คนี่ คิดว่านะ ยังนิ่มอยู่ นี่นะครับพี่น้องยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้องว่ามัน ที่ผมซื้อ1,000มันคุ้มไหมนี่ คุ้มค่าหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ซ่อมจะหมด 4-5,000 หรือเปล่าไม่รู้นี่ <laughs> รถไอ้ยุค90ครับเนี่ย ยุค90เขาฮิต <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ครับ แล้วอีกคันหนึ่งนี่ที่ผมซื้อมาซ่อมก็คันนี้เหมือนกัน คันนี้ก็สภาพก็ ตอนผมซื้อมานะล้อหน้าไม่มี ล้อหลังก็ไม่มีผมหามาใส่เอา1,000เหมือนกันคันนี้ก็ ตอนผมซื้อมานะแต่อันนี้ผมมาพ่นสีพ่นอะไร ให้มันดูสวยขึ้น นี่ครับพี่น้อง พี่น้องว่าพอซื้อไหมนี่1,000อีกคันหนึ่งก็นี่พี่น้องเทน่าคันนี้นะ ซื้อมาก็1,000เหมือนกันนี่ เอามาล้างมาอะไรเอานะ แต่เทน่าคันนี้ดีหน่อยคือแบบ เขาไม่ได้ใช้ประมาณปี2 ปีเองมันยังคือเอามาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเทน่าคันนี้เอามาก็สตาร์ท เติมน้ำมันขี่ได้เลยไม่ได้ทำอะไรเลยล้างคาบูแค่นั้นเอง ไอเทน่านี่ได้ดีหน่อย แต่ไอตัวนี้นี่ผมต้องหาล้อมาใส่ใหม่ ล้อหน้าล้อหลังเลยอ่ะครับ แต่เครื่องก็ไม่ได้ทำนะพี่น้องไฟอะไรมีหัวเทียน ไฟออกหมด แค่หาล้อมาใส่ ครับคันนี้นะ ส่วนในคันนี้นี่พี่น้อง ไม่รู้ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนี่ <laughs> เนี่ยพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม1,000 1,000 <laughs> เดิมๆครับคิดว่านะ แต่คันนี้นะพี่น้อง มันยันขาสตาร์ทไม่ลงอะครับนี่ ยันขาสตาร์ทไม่ลงอะแข็งปักเลยนี่ ไม่ลงอะผมก็เลยว่ามันเป็นเพราะอะไรวะนี่ ถ้าใครเป็นสายช่างก็ คอมเมนต์มาบอกนะพี่น้องอันนี้เป็นรุ่นในสตาร์ทมือด้วยนะรุ่นนี้ สตาร์ทมือครับนี่เมท alfa นี่ รุ่นสตาร์ทมือ2ระบบ สตาร์ทเท้าด้วยสตาร์ทมือด้วยครับ นี่ครับ คันนี้มันยันขาสตาร์ทไม่ลงนะพี่น้อง มันจอดมาหลายปีนะพี่น้อง ผมก็ไม่ใช่ช่างเท่าไหร่แล้วเนาะ <laughs> ก็มางมโขงเอาอะ ยังไงก็ใครที่เป็นสายช่างก็ฝากคอมเมนต์มาบอกแล้วต้องซ่อมต้องเช็คยังไงเนาะ ครับต้องไล่ระบบไฟอะไรยังไงเริ่มยังไงก่อนก็ บอกกันหน่อยเด้อพี่น้อง ยังไงก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคครับ สำบายดี